ตอนที่ 5 คืนสุดท้ายในความรักครั้งนี้ คอนโดหรู เวลา 20:28 น.แชทสนทนาระหว่าง ลินและพอช อีพอชถึงบ้านแล้วใช่เออถึงแล้ว มึงโคตรน่ากลัว รถมึงเป็นยังไงบ้าง ช่างเถอะ ประกันชั้นหนึ่งนะ กูค่อยเอาไปซ่อม ปลอดภัยก็ดีละ เฮ้ยแม่งว่องไวมาก กูไม่คิดว่ามันจะน่ากลัวขนาดนี้ ดีนะที่มึงรับมือมันได้นะ บอกอีออฟด้วยนะ เกือบตาย เออ แชทสนทนาระหว่างออฟและพอช มึง กูเจอผู้ติดเชื้อ อะไรนะ แม่ง น่ากลัวมาก กูไม่คิดว่ามันจะว่องไวขนาดนั้นน่ะ ลินด้วยเหรอ ใช่ลินด้วย กูว่าแล้ว ดีนะที่กูไม่ได้ไปด้วย แล้วพวกมึงเป็นอะไรไหม กูไม่ได้เป็นอะไร แต่ก็เกือบไปว่ะ แล้วผู้ติดเชื้อนั่นไปไหนแล้วล่ะ ไอลินขับรถชนตายไปแล้ว อะไรนะ เหยียบหัวแม่งเลย โหดจังวะ ไม่ทำอย่างนั้นก็ไม่ได้ สลัดไม่ออกสักที แม่งน่ากลัวชิบหาย ถ้าไม่มีอาวุธก็คือตายอย่างเดียวอะเฮ้ย มึงก็เนาะ รู้อยู่แล้วว่าตอนนี้เขาประกาศให้อยู่แต่ในบ้าน กักตัวให้อยู่แต่ที่พักอาศัย มึงก็ยังจะออกไปเที่ยวกับไอลิน เป็นยังไงล่ะ ออฟพิมพ์ดุมาด้วยความไม่พอใจ เลิกด่ากูได้แล้ว กูรอดมาก็บุญแค่ไหน บุญยังคุ้มกะลาหัวมึงอยู่ ถ้ายังเที่ยวอยู่แบบนี้ ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน ไอสัตว์อย่ามาแช่ง แล้วอะไร มึงไปกินเกี๊ยวกับไอลินเหรอ มึงรู้ได้ยังไง ก็ในเพจเขาลงอ่ะ เดี๋ยว อะไรนะ เพจคณะเขาลง เขาเอารูปถ่ายมึงกับลินมาจากไหนวะ เป็นรูปเซลฟี่ เหมือนอีลินถ่ายเองด้วย กูโพสต์ใน story ไง story เฟซบุ๊กกู ดี งานงอก จิ้นกระนาวเลย ช่างแม่งเหอะ พอชวางโทรศัพท์ลง แต่ทว่าอยู่ๆ ก็มีเสียงแชทแจ้งเตือนขึ้นมา เป็นแชทของเอวา แชทสนทนาระหว่างเอวาและพอช พี่พอช ว่าไงไอเด็ก พี่มีแฟนแล้วเหรอครับ อ๋อ ใน story ใช่ไหม เพื่อนน่ะ น่ารักดีนะครับ นี่มึงยังงอนกูอยู่หรือเปล่า เลิกงอนได้แล้ว กูคุยกับเพื่อน กูไม่มีแฟน ผู้หญิงคนนี้ พี่คุยอยู่เหรอครับ เหมาะกับพี่ดีนะครับ น่ารักด้วย เอาไอ้นี่ ว่าแล้ว เอวาก็ส่งรูปคู่ระหว่างลินกับพอสขึ้นมาในช่องแชทของทั้งสอง ก่อนเอวาจะพิมพ์ข้อความบรรยายต่อ พี่ผู้หญิงสวยมากเลยครับ ผมคงเทียบเขาไม่ติด คิดมากอะไรไอเด็ก ไปทำการบ้านได้แล้วไป วันนี้ไม่มีการบ้านหรือไง ผมไม่มีกระจิตกระใจจะทำการบ้านหรอกครับ ผมอกหัก อกหักบ้าอะไร บอกไปแล้วว่าไม่ใช่แฟน ลินเป็นเพื่อน พี่ไม่ต้องโกหกผมหรอกครับ ผมไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น ผมรู้แล้วว่าพี่ไม่ได้ชอบผม ผมแค่ทำใจไม่ได้ที่เห็นพี่อยู่กับผู้หญิงคนอื่นน่ะมึงงี่เง่าอะไรเนี่ย กูบอกแล้วไง ว่ากูไม่ได้ชอบมึง และกูก็ไม่ได้ชอบผู้ชายด้วย ผมรู้แล้วครับ แต่ผมไม่อยากให้พี่อยู่กับผู้หญิงคนอื่น ผมอยากให้พี่อยู่กับผมคนเดียว <laughs> กูไม่ใช่ของมึง กูจะอยู่กับใครก็ได้ กูแค่แลกไลน์กับมึงเอาไว้ เพื่อที่จะไว้สอนการบ้านเท่านั้น ทำไมมึงยังมาพูดอะไรแบบนี้ ผมแค่รักพี่อะผมรักพี่มาก ผมผิดเหรอครับ ตัดใจซะเถอะ ยังไงเราสองคนก็ไม่มีวันเป็นไปได้ ต่อให้กูต้องตาย กูก็ไม่มีวันชอบมึง แต่ทว่าแค่พอตอบกลับไปแค่นั้น ข้อความก็ชะงักนิ่งไปครู่หนึ่ง พี่พูดแรงจังครับ ผมไม่ดีตรงไหนเหรอ หรือเพราะว่าผมเป็นเด็กพิเศษ ผมมีโรคประจำตัว ใช่ไหมครับ ก่อนจะมีข้อความตอบกลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่อย่างนั้น ที่กูคุยกับมึง เพราะกูสงสารมึงเว้ย กูคุยกับมึง เพื่อที่จะต้องการจะสอนให้มึงสอบเข้าม.4 ได้ มึงอยากเป็นนักวิทย์ กูก็ช่วยติวให้ในส่วนที่กูเคยเรียนผ่านมา กูไม่เคยคิดกับมึงมากกว่ารุ่นน้องเลย งั้นผมขอโทษ ที่ผมคิดกับพี่เกินเลยนะครับ แต่ผมชอบพี่มาตั้งแต่แรกเห็น ไม่ต้องพูดแล้ว มันเลี่ยนว่ะ กูไม่ได้อยากจะฟัง ผมรักพี่ไปแล้วอ่ะ จะให้ผมทำยังไงล่ะครับ ต่อให้ผมตายกลายเป็นผี ผมก็ยังรักพี่ ไอเด็กบ้าเอ้ย พูดอะไรเรื่องตาย ผมพูดจริง ๆนะครับ มึงเลิกชอบกูไปเลย กูไม่อยากให้มึงต้องมาเจ็บเวลากูอยู่กับผู้หญิง หรืออยู่กับเพื่อนผู้หญิงก็ตามแต่ ถ้ามึงยิ่งเป็นแบบนี้ กูเองก็ยิ่งไม่สบายใจไปด้วย กูแค่ต้องการให้มึงกับกู คุยกันเป็นปกติ แค่นี้ขอไม่ได้เหรอ แต่ผมรักพี่กูรู้แล้ว หยุดพูดได้แล้ว ผมขอโทษครับ แล้วพี่จะให้ผมทำยังไง ให้ผมไม่ต้องมาเจอหน้าพี่อีกไหม ให้ผมหายไปจากชีวิตพี่เลยดีไหม อะไรของมึงเนี่ย เป็นบ้าหรือไง ผมทำไม่ได้หรอก ถ้าให้ผมตัดใจจากพี่ ผมจะต้องหายไปจากชีวิตพี่เท่านั้น วิธีอื่นมีตั้งเยอะแยะ ถ้าพี่ไม่ได้ชอบผม แล้วพี่จะมาแคร์ผมทำไม พี่ก็ปล่อยผมไปเลยดิ กูก็ไม่ได้รั้งมึงตั้งแต่แรกไหม ได้ครับ พี่รู้ไหมรูปพวกนั้นน่ะ ผมไม่คิดอะไรหรอกถ้าเกิดว่าคนในมหาลัยพี่เขาไม่พูดกันว่าพี่กับพี่ลินคบกันน่ะ ผมแอบไปสืบมาในเพจมหาลัยพี่ ทุกคนชื่นชอบพี่กับพี่ลินดูเหมาะสมกันดีครับ แต่ผมเป็นใคร ผมเป็นแค่เด็กมัธยม ห่างกับพี่ตั้ง6 ปี แถมยังเป็นโรคที่รักษาไม่หายด้วย ผมไม่เหมาะสม กับพี่เลยสักนิด แถมยัง จนอีกต่างหากเฮ้ยพูดมากจังวะ งั้นหลังจากนี้ ผมจะไม่มาให้พี่เห็นหน้าอีก ผมจะไปจากพี่ พี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะไปให้ไกลที่สุด ผมกับพี่จะไม่รู้จักกันอีกเลย มึงกำลังร้อนนะ งี่เง่ามากรู้ตัวไหม เอางี้ พรุ่งนี้ กูจะไปหามึงที่บ้าน เราต้องเคลียร์กัน ไม่ต้องหรอกครับ พี่ไม่ต้องสนใจผมก็ได้ ผมก็แค่เด็กคนหนึ่ง ต่อไปลืมผมเถอะครับ หรือจะเกลียดผมไปเลยก็ได้ ได้ มึงต้องการอย่างนั้นสินะ กูว่ากูพูดทุกอย่างอย่างมีเหตุผลมากพอแล้วนะ ถ้ามึงต้องการให้กูกับมึงไม่ต้องคุยกันอีก กูก็จะทำให้มึง มึงอยากหายไปจากชีวิตกูใช่ไหม งั้นมึงก็ไปเลยเอวา ไปเลย แล้วไปให้ไกลด้วย ไม่ต้องมาคุยกับกูอีก ได้ครับ ผมขอให้พี่กับพี่ลินมีความสุขมากๆนะครับ เออ กูแต่งงานเมื่อไหร่ กูจะแจกการ์ดมึงคนแรกเลย รอฟังข่าวได้เลย ถ้าผมอยู่รอนะพี่ พอดอารมณ์ร้อนจัด เมื่ออีกฝ่ายยุยงอารมณ์ของเขา เขาแค่เพียงอ่านแชทของรุ่นน้องเท่านั้น ก่อนจะเปิดแชทสนทนาของเพื่อนรักอย่างออฟขึ้นอีกครั้ง ไอออฟ ว่าหงุดหงิดว่ะ เป็นอะไรวะ ไอเอวาเห็นโพสต์กูอะแล้วมันก็งี่เง่า ไล่กูให้ไปคบกับไอลินน่ะ เอ้าก็มันชอบมึงไม่แปลกนะ กูแม่งรำคาญว่ะ กูไล่ไปละ เดี๋ยว มึงไล่ใคร เอวาเหรอ เชี่ยสงสารมัน กูรำคาญ กูไม่ได้เป็นของมัน มันจะมาห่วงอะไรนักหนาวะ กูคุยกับมันก็แค่จะสอนการบ้าน ติวให้สอบได้ก็เท่านั้น แต่มันเสือก ไม่คิดแค่นั้นนะสิ กูพอละ ที่เหลือก็ให้มันไปช่วยเหลือตัวเองเอา มึงแน่ใจแล้วนะ เออ กูรำคาญ ปล่อยเขาไปก่อน เดี๋ยวพอดีขึ้น มันก็จะทักมาขอโทษมึงเองแหละ เออ กูก็ไม่ได้ติดอะไรนะเว้ย กูแค่รำคาญ เดี๋ยวพอมันโตขึ้นและคิดได้ มันก็จะรู้เองว่าสิ่งที่มันทำวันนี้งี่เง่ามาก และน่ารำคาญที่สุดนะมึง น้องมันแค่อายุ15ก็นั่นไง อายุน้อยกว่ากูตั้ง6 ปีน่ะ มึงคิดว่ากูจะคบกับเด็กขนาดนั้นเหรอ <laughs> ไม่มีทาง เอาจริงๆ เอวามันก็น่าสงสารนะ จงรักแค่มึงคนเดียว กูรู้ ถ้าน้องมันเป็นผู้หญิงกูอาจจะคุยด้วย กูเองก็สงสาร ฟังนะ มึงอ่ะ อย่าเอาบรรทัดฐานโบราณโบราณมาพูด จะชายจะหญิงก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกัน เอวาเป็นผู้ชายใช่ว่าจะไม่มีสิทธิ์รักมึง ใช่ว่าเขาจะต้องรักแค่ผู้หญิงเท่านั้นเหมือนที่มึงคิด มึงเองก็ห่วงน้องมันมาก สนิทกับน้องมันมาก สอนการบ้านน้องมันมาตั้งนาน อย่ามองแค่ว่าน้องมันไม่ใช่ผู้หญิงเลย มึงจะให้กูคุยกับเอวาแบบแฟนเหรอ <laughs> กูทำไม่ได้ กูไม่ได้ชอบ เออเค กูไม่ได้จะให้มึงไปคุยกับน้องมันแบบแฟนหรอก แต่กูแค่ไม่อยากให้มึงมองว่าน้องมันเป็นผู้ชายแล้วมึงก็ปิดกั้น กูอยากให้มึงเปิดใจบ้าง เออ รู้แล้ว เวลา 20:38 น.แชทระหว่าง อาณาและเอวา พี่เอวา ออกจากบ้านไปไหนค่ำแล้วนะ พี่อยากมาเดินเล่น ไม่ค่อยสบายใจ เครียดอะไรบอกอาณาได้นะ อกหักนะพี่พอดมีแฟนแล้ว จริงเหรอ พี่พอดที่เคยมาที่บ้าน ที่พี่เคยเล่าให้ฟังใช่ไหม ใช่ เสียใจด้วยนะ แต่กลับบ้านมาได้ไหมแม่เป็นห่วง เดี๋ยวกลับ 3 ทุ่ม อันตรายมากนะ ยิ่งดึกก็ยิ่งน่ากลัว พวกติดเชื้อก็เยอะกลับเถอะนะ เดี๋ยวกลับ พักผ่อนเลย ไม่ต้องออกมาตามด้วยนะ อันตราย พี่เอวาก็กลับสิครับ ได้ เดี๋ยวพี่กลับ อาณาดูแม่แทนพี่ด้วยนะ ทำไมต้องดูแลแทนน่ะบ๊ายบายนะ เดี๋ยวกลับละ เฮ้ย ทำไมพูดแปลกๆ ถ้าพี่ยังไม่มา ผมจะทักหาพี่พอสแล้วนะ เขาไม่สนใจหรอก พี่ไม่ใช่พี่ลิน แฟนพี่พอสเหรอ อืม เขาทิ้งพี่ไปแล้ว เขาไล่พี่ พี่ไม่ดีเลยอะพี่มันเด็กพิเศษ ใครๆก็รังเกียจ อย่าว่าตัวเองแบบนั้น พี่ก็แค่ป่วย รักษาก็หายแล้วอะ จะเอาเงินที่ไหนมารักษา โรคเหล่านี้เป็นโรคเรื้อรัง ยิ่งอยู่ก็ยิ่งทำให้บ้านลำบาก ไม่มีใครต้องการให้พี่อยู่แล้วล่ะ มันไม่มีใครไม่ต้องการพี่หรอกนะ ผมกับพ่อแม่รักพี่ และต้องการพี่เสมอนะ อย่าคิดมากนะ อยู่ไหนล่ะ ผมกับพ่อจะออกไปหา ไม่ต้องมา พี่กลับเอง ไม่เกิน 3 ทุ่มนะ ก็ได้ รีบกลับมานะ อืม